ในป่าเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง มีเจ้ากระต่ายน้อย ขนฟูนุ่ม สีชมพู เธอชื่อว่า พิงกี้ พิงกี้เป็นกระต่ายที่ขยันและใจดีมากเลยนะ ทุกๆเช้า เธอจะตื่นขึ้นมาเก็บผักในสวน แล้วยิ้มมุมหวานทักทายเพื่อนเธอเสมอ สวัสดีจ้ะเต้าน้อย สวัสดีจ้ะเจ้าหนอง อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พิงกี้กำลังขุดดินอยู่หลังบ้าน จู่ๆปลายจอบของเธอ ก็กระทบเข้ากับบางอย่างที่แข็งๆ พิงกี้หยุดแล้วก้มลงดูอย่างระมัดระวัง อ้อ อะไรกันนะ เธอลองขุดต่ออีกนิด แล้วก็พบว่ามันคือ ไข่ทองคำไข่ที่เปล่งแสง ระยิบระยับ พิงกี้ตาโตด้วยความตื่นเต้น เธอค่อยๆอุ้มไข่ขึ้นมาแล้วรีบวิ่งไปหาเพื่อนท่าน บอกกระเหมินและกวางพากันมามุงดูไข่อย่างประหลาดใจ ว้าว สวยจังเลย มันเป็นของใครกันนะ พิงกี้มองไข่ในมือและพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แม้มันจะสวยมากแต่ถ้าไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่ควรเก็บไว้นะ เธอเงยหน้าขึ้น หันไปหาเพื่อนๆ เรามาตามหาเจ้าของกันเถอะ เพื่อนผ่านพยักหน้า เห็นด้วย พิงกี้กับผองเพื่อน เริ่มออกเดินทาง พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามลำธารผ่านทุ่งหญ้าและเนินเขา ระหว่างทาง พวกเขาก็ถามสัตว์ต่างๆว่า พวกเธอทำไข่ทองคำหายหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย ในที่สุดพวกเขาก็มาหยุดอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ มีนกเขาแมวแก่ผู้ฉลาดนั่งนิ่งๆอยู่บนกิ่งไม้ นกเขามายิ้มแล้วพูดด้วยเสียงนุ่มนวลไข่นี้คือไข่วิเศษมันจะมอบให้กับผู้ที่มีความซื่อสัตย์และน้ำใจ เขามองไปที่พิงกี้ เจ้ากระต่ายน้อยเจ้าคือผู้เหมาะสม ทันใดนั้นไข่ทองคำในมือของพิงกี้ก็สั่นเล็กน้อยแล้วค่อยๆกรอกออกด้านในมีเมล็ดพืชวิเศษเพียงหนึ่งเมล็ดพุยพิงกี้รับมันไว้อย่างทนุถนอมแล้วยิ้มด้วยความดีใจ เธอพาเพื่อนข้านกลับมาที่สวนช่วยกันขุดหลุมเล็กๆแล้วปลูกเมล็ดนั้นลงไป พิงกี้รดน้ำดูแลมันทุกวันไม่นานนัก ต้นไม้ก็ค่อยๆเติบโต และออกผลไม้หลากสีสันน้อยเกียรติหวานหอมและอร่อยมาก พิงกี้แบ่งผลไม้ให้เพื่อนแกน พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นมากินด้วยกันเนาะ อร่อยจังเลยขอบคุณนะพิงกี้ แต่อยู่มาวันหนึ่งกระรอกตัวหนึ่งจากป่าไกลเดินผ่านมา เขาเห็นต้นไม้วิเศษ แล้วก็อยากได้มันไปคนเดียว คืนนั้น เขาพยายามขุดต้นไม้ออก ทั้งคืน ทั้งเหนื่อย ทั้งมืด แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ต้นไม้ก็ไม่ขยับเลย และนกเขาแมว ก็บินมาเงียบๆก่อนจะพูดเบาๆว่า ต้นไม้นี่เติบโตด้วยความเมตตา ถ้าใจไม่บริสุทธิ์มันจะไม่ไปไหนหรอกนะกรอกไม้หน้าแดงเขาพูดเบาๆว่า ขอโทษครับ ผมไม่ควรหลบเลย พิงกี้ยิ้มให้เขา และยื่นผลไม้ให้อย่างไม่ลังเล อันนี้จ้ะพิงด้วยกันนะกรอกไม้ยิ้มเขินๆแล้วพูดเบาๆว่าทาใจมาก พิงกี้ หลังจากไหนพิงกี้ไปจากวันทำการนั้นกลำไผ่ต้นไม้โซแต่เล่นในคลืมมีขนาดอย่าสังไทยและเส้นหัวรับวันนี้สมบัติที่สิบปล่อยใช้ ดูน้อยไกลดึงปันเป็น พิงกี้ยืนก้อนใจมองก้อนเทียนด้วยหัวใจคิดเปียเสร็จลาเปียสิบเป่าหัว ความสุข จากคืนนี้รังบุงปันให้พัน กี